ปัญหาสำคัญคือมันมาไม่หยุด
มาอีกแล้วครับผม ผู้รับเหมาเนาะเนี่ย
ถ้ามันมาหยุดนะ ผมไม่กลัวกลัวมันมาไม่หยุด
โอ้ครับเนี่ย เดินไปแล้วครับผมกับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม แล้วก็เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับกับภารกิจที่นอกเหนือจากการทำงานมากมายนะครับพวกเราก็ต้องสู้เรื่องของหน้างานที่อ่า ยากครับเนาะ อย่างน้อยคือรับงานมาแล้วก็ต้องสู้ครับ แล้วก็ที่เห็นนั่งตรงนั้นคือผู้จัดการผมครับ ผู้จัดการเปิ้ลครับผมเนาะอยู่เอ่อใส่สโรงมาวันนี้กะจะ สบายสบายชิวๆครับ อ่ะ นี่ครับพวกเราไม่ใช่ว่ามาถึงจกเอาจกเอาหมูหมูนะครับ หมดค่าดึงน้ำก็หมดแล้ว หมดค่าเชื้อเพลิงมาปิดน้ำก็หมดแล้วครับหมดทุกๆอย่างครับตอนนี้หมดไปหลายอย่างแล้ว แต่พวกเราก็ต้องสู้ทนต้องสู้ต่อไป
ก็ เดินก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าว่างคุณเอาแข่งก็ได้ไม่เป็นไรเพราะก็ยัง ไม่ได้ไม่ได้เอาแพงไม่ได้อะไร ธรรมดาไก่ผมก็ไก่เหมือนกันคือแต่แกมาลงมาประจำกันก็คือไม่ไม่ได้
พี่แซบขยับรถเลยแล้วก็ นี่เอามองนี่ ยังมาไหนวะ อาจารย์แบงค์สายเปิดอีกแล้วครับผมเนี่ย
ผมมาลงเมื่อสองสามวันนี้ครับ
<laughs> อาจารย์แบงค์สายเปิดครับแต่ก่อนว่าจะซื้อตัวอะไรนะแตงมาให้ซื้อเองดีกว่า อาจารย์เปิ้ลจะเลือกแตงอ่ะ สายเปิด อ่ะเออเปิดนี่แหละครับ อาจารย์แบงค์สายเปิด อาจารย์เปิ้ล
ขาสักสองพันได้ไหมครับ
สายเน่า
ลูกน้องพระบิดา
ลูกน้องพระบิดาครับ วันนี้พวกเรา จะ นะฮะ หาวิธีแล้วครับ พี่แสบจะพาผมขาดทุนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ต้องมีไม้ไหมพี่แสบ เท่าไรป่ะ เราข้ามได้ไหมล่ะ ลองเบิ้งกันเนาะครับเจาะเบิ้งอ่ะ อาจารย์แบงค์ สายเปิดของเราก็จะลงมาแล้วฮะเดี๋ยวจะดู เอออ่ะ เออต้องระวังเอา วันนี้ภารกิจพวกเราก็จะดูแปลกๆไปเลยครับ ทำทางเปิดน้ำเบี่ยงน้ำครับ กับช่องโอบกครับอ่ะ ก็ถือว่ามาราบรื่นนะครับแต่ว่านี่แค่เรื่องของพายุฝนเฉยๆเนาะเป็นเรื่องปกติของการทำงานครับ อ่าเรื่องของหน้างาน ผู้ร่วมงานก็ดีครับเนาะดีทุกๆคน ก็ อย่างพี่แสบก็เป็นพี่ใหญ่แห่งบ้านกรวดครับ ทีมงานธนบุรีครับเจ้าใหญ่ เออเดี๋ยวพี่แสบมาตรงนี้เนาะพี่แสบเคลียร์เลยเพราะว่าเป็ดเดียวนี่ อย่ากล้องก็อยู่ตรงนี้เลยต่อมือเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปิดออกเลย อ่า ตรงนี้ดินนี่เขาจะให้เท เขาโยนเลย นะใช่ไหมพี่แสบตรงนี้เขาให้เทไหม เออเทมัน เออเจาะ เออ กล้องเจาะตรงนี้ก่อนเลยกล้องแข็งแรงกว่า เจาะจะได้ช่วยกัน อ่าช่วยช่วยกันจะได้เสร็จ รีบเสร็จครับ มา ก่อนที่ฝนจะตกไปพวกเรา อ่า ตอนนี้จะเห็นภารกิจ ที่ ยากพอสมควรครับเนาะภารกิจของพวกเราวันนี้ ถือว่า เนาะต้องใช้ความสามารถใช้พละกำลังใช้ มันสมองควบคู่กันไปครับ เสี่ยเอกก็ถือว่าเต็มที่กับหน้างานอยู่แล้วลุย ช่องไหนก็ไป
นี่ครับ อย่างนั้นเดี๋ยวขุดตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมดับเครื่อง
อ๋อ
ดับเครื่องรอเลยคือถ้าน้ำไหลไปไป
ครับ ครับ
ผมก็ติดเครื่องดูดมันได้ลดค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องน้ำมันทั้งเรื่องทั้งเรื่องค่าชั่วโมงอะไรของพี่ด้วย
จ้า ได้ครับ ครับเสียครับได้ครับแน่เสียเอก
อ่าอย่างนั้นเดี๋ยวขุดเสร็จเดี๋ยวผมดับเครื่องเลย
ได้ครับเสีย
อ่าให้น้ำมันไหลไปนี่
ครับผม
แล้วก็จงเลยต้องมันไม่ไหลไปแล้วเดี๋ยวผมเอาเครื่องออกทำงานให้
ครับเสียครับนี่ฮะเสี่ยเอกครับเนี่ยติดต่อนะครับเสี่ยเอกสูบซิ่งถือว่าเป็นคนดังของบุรีรัมย์ไปแล้วครับทุกวันเนาะ มาอยู่อันนี้ พี่มิมเนาะ โอ้นี่ครับมิมล้อเหล็กครับวันก่อนเห็นขับล้อยางอยู่อ่านี่ YouTube ชื่อดังครับใครเป็นแฟนเพจแฟน ช่องพี่มิมก็ มา ติดตามช่องเราด้วยครับเนาะช่องเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผมโอ้ขอบคุณมากที่ได้รู้จักครับ
เคยเห็นแต่ใน YouTube ครับ
โอ้ขอบคุณมาก
ตัวจริงนะครับ
อ่าตัวจริงครับขอบคุณมากเลย พี่มิมก็ถ่ายมาถ่าย YouTube พวกเราก็ติดตามพวกเราก็เนาะ ขอบคุณพี่มิมมากมากครับ
ครับผม
โอ้ พี่ตินก็ได้ทำงานนะ
อ่ายังครับยัง
ว่าจะไปถ่ายยังไม่แต่ <laughs> ยังติด
ก็วันก่อนเห็นไปคนดูเยอะแยะเลย
โอ้ดีอยู่เนาะ
ครับ
เออเขาตามกันอยู่ ก็มี เอฟ ซี เสียตินแหละมาช่วย
ใช่ครับ
ช่วยตามหน่อยเนาะ
ครับผม
อ่าขอบคุณก็ขอ เอฟ ซี พี่มิมด้วยเนาะ
ครับผมจัดไปครับ
มาช่วยหน่อย <laughs> พวกเราก็ทีมงานเนาะ โอ้ขอบคุณ อ่าวันนี้ไม่อยากเจอเด็ดครับวันนี้จะลงงานภารกิจมาดูภารกิจการเปิดทางครับ ภารกิจของพวกเราครับจับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม อาจารย์แบงค์สายเปิดของพวกเรา นะ ผู้จัดการพวกเราก็ดูหล่อเหลือเกินวันนี้ พระบิดา
เพิ่งจะอาบน้ำ
อืม
ออกมาแล้ว
อ่า อาจารย์แบงค์สายเปิดครับวันนี้พวกเราว่าจะไปโทรหนึ่งกันแต่คงไม่ได้ไปแล้วครับเพราะว่าโทรหนึ่งไม่ได้ทำงาน อ่าพวกเรา อ่าทีมงานเสียติไม่ได้ทำครับพวกเราก็เลยต้องอยู่ทีมงานพวกเรา เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์กับพระบิดา อ่าที่จริงที่ว่าพวกเราไม่ตัดผมหรือว่าน้องไม่ตัดผมก็จากคงไว้ คงไว้เหมือนพระบิดาครับ
หมดหมดแล้ว
โกนหนวดหล่อเลยที่จริงคนนี้คนหล่อครับแต่ถ้ายิ้มนิดๆนี่สุดๆเลยครับ ยิ้มนิดหน่อย
หายมีการ เรื่องมองเรื่องอาบน้ำให้ไปกับน้ำแล้วครับ
ฮะ ทำไม
มันลอยไปน้ำแล้ว
อ๋อ
จบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะก็ต้อง
เดี๋ยวแบงลงเฮียแสบเอาไว้นู้นไว้ตรงนี้เหยียบไม่ได้เพราะรถนี่กล้องมัน
มา เจ้าซีจีก็เดินตามมาแล้วครับกับทีมงานพวกเราครับอาจารย์ก้อง อาจารย์ก้องลำปลายมาศครับวันนี้ อ่ะ อ่ะต้องมาดูตรงนี้ครับดูอาจารย์แบงค์ครับว่าจะลงไปได้หรือเปล่าครับเนาะดูด้วยกันนี่แหละ ว่าอาจารย์แบงค์จะลงไปได้หรือเปล่าเราก็กลัวเรื่องของปัญหานี่แหละครับ ปัญหาดินน่วมดินพังนี่แหละครับ โอ้ ตอนนี้ปิดทางน้ำนะครับปิดทางน้ำมาแล้วก็เพื่อที่จะเดินเข้าไปเจาะเปิดเปิดทางน้ำมา ต้องดูด้วยครับต้องต้องระวังด้วยครับ ต้องระวังให้มากครับ อ้าว ปิดทางน้ำสูบซิ่งเสียเอกซะแล้ว อ่าดินพังนะครับผู้ระวังครับ อาจารย์แบงค์ นี่ อาจารย์แบงค์นี่ชอบเปิดไปทั่วครับเนาะ พวกเราครับเจองานถือว่าหินมากครับหน้างานนี้แต่ถ้าผ่านไปได้ผมว่าพวกเรานี่ สามารถที่จะรับงานหินหินหนักๆได้เลยครับเนาะหน้างานนี้ ไม่ได้ง่าย เนาะ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถแล้วก็มันสมองของมนุษย์หรอกครับอย่างทีมงานธนบุรีก็มาช่วยเหลือกันเพราะว่าเราทำงานในหน้างานเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละล็อกกัน แต่เรื่องการจัดการบริหารก็มาช่วยกันครับเนาะมาดูแลกัน มาบริหารช่วยกันพี่แสบก็ถือว่าเป็น ผู้ที่กว้างขวางเรื่องของการรับงานชลประทานขุดดินเนาะ ขุดดินถมดิน ทำได้หมดเลยครับห้วยน้องคลองบึง เขื่อน ทีมงานธนบุรีก็ทำมาหมดแล้ว วันนี้ก็มาคุยกันครับมาบริหารร่วมกันไป อ้าว เสียเสียเอกยังไม่ได้ปิดน้ำครับ ไม่ใช่มันจะพังมานี่ ตอนนี้เราปิด นี่ฮะ โอ้โหครับจะมาแล้วครับดูครับมืดตึ๊บเลย เราต้องเปิดให้เร็วให้เสร็จก่อนครับก่อนที่ฝนจะมาครับเนาะ อ่าถ้างั้นก็มีปัญหากับการทำงานเลยแล้วครับผม ทำทางข้ามไปครับตรงนี้เนาะ ช็อตนี้ เจ้าโกเบลโก้ เอส เค สองร้อยครับ อาจารย์แบงค์ของเรากำลังทำทางครับเพื่อที่จะเดินข้ามไปลงไปใน อ่า ด้านล่างครับ ที่เรียกว่าเป็น เขื่อนโอบกครับผมเนาะเพื่อที่จะไปเปิดน้ำดึงน้ำมา ชักร่องจากตรงนู้นมาครับไหลมาชักร่องมานี้ครับผมเนาะไหลมาไหลมาเนี่ยทางด้านบนก็เป็นหน้าที่ของ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับที่เปิดทางน้ำครับโอ้โหเปิดใหญ่ไปแล้วเปล่าพี่เนี่ย ตอนนี้เร่งมือครับเดี๋ยวต่ออีกคันหนึ่งครับจะมาครับทีมงานของ ธนบุรีก็จะมาอีกคันหนึ่งครับเพื่อที่จะมาช่วยกันครับ มาช่วย ให้เร็วครับผมเนาะกลัวเรื่องของปัญหาเนี่ยฮะปัญหาเรื่องของฝนฟ้าอากาศนี่นะครับ ต้องรีบเร่งมาครับ ดูครับว่าจะเดินข้ามไปได้หรือเปล่าครับ เราก็ลุ้นเต็มที่ครับขอให้ปลอดภัยขอให้ทำงานราบรื่นครับผมเนาะ เราจะมาพัฒนาตรงนี้ ให้เป็นที่แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งกักเก็บน้ำของอ่าพี่น้องที่ อยู่ในละแวกของบ้านกรวดครับเนาะนะ จิ้มดูแล้วครับข้ามไปเรียบร้อยแล้วจิ้มดูแล้ว นี่ฮะ สบายใจไปเปาะหนึ่งครับจิ้มมาจิ้มดูแล้วก็ เอ้าโอ้โอเคอยู่ครับ ถือว่าดินแข็งใช้ได้ครับ แต่ก็อย่าชะล่าใจครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรแน่นอน อ๋อ กั้นน้ำไว้ก่อนครับ เอาดินกั้นน้ำไว้ก่อน โอ้โหตรงนี้เป็นดินสมองนะครับตรงนี้ต้องอ่านต้องระวังครับ ต้องระวังต้องระวัง อ่า เจอดินเหนียวครับไม่เป็นไร โอ้ดินสมองครับดินกะทิครับตรงนี้ โอ้อันตรายเช่นกันครับไม่ใช่ว่า จะง่ายๆหมูๆนะครับอันตรายเหมือนกันครับผม อืม ดินสมองดินกะทิเลยครับ แบงแบง เอาให้ลึกเลย เอากว้างๆก่อนนี่หน่อย เอาสองเม็ดเลย สองสามบุกี้สองบุกี้เลย เราต้องเปิดให้กว้างหน่อยครับผม โอ้โหยืนยืนยืนนานไม่ได้ครับมันจะยุบครับ ต้องรีบครับแล้วก็ทำงานแข่งกับฝนด้วยครับตรงนี้เนาะ ถ้าฝนมานี่ยากเลยนะครับผม ต้องรีบจกรีบเดินรีบถอยครับ โอ้โหครับอันตรายครับดูดูครับดูครับ ดินกะทิครับโอ้โหครับ ยืนใกล้ไม่ได้เลยครับอาจารย์แบงค์จะเล่นแล้ว อ้าวฝนก็ตกลงมาครับเนาะ รีบรีบครับรีบรีบเร่งเร่งครับเนาะ อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โหครับ ตรงนี้ถ้าตกลงไปนี่ ขึ้นยากครับผมดินอย่างนี้เนาะอ๋อน้ำมันซึมอีกต่างหากครับ มีน้ำไหลน้ำซึม ที่ว่าน้ำมันเต็มอ่างตรงนี้ก็เพราะว่ามีน้ำไหลจากภูเขาแล้วก็ซึมลงมาครับเนี่ยดู ตาน้ำครับที่ไหลครับโอ้โหขนาดขุดตาน้ำไหลผุดตรงนี้เลยครับ นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เราต้อง อ่า หาวิธีแก้ไขตรงนี้คือนี่ฮะเรื่องของการทำงานอยู่ อ่าด้านล่างของเขาเรียกว่าด้านล่างของภูเขาครับเนาะนี่ฮะเราอยู่ด้านล่างของภูเขาครับ น้ำในภูเขาไหลลงมา อ๋ออ๋อ โอ้โหครับ รีบเจาะครับรีบเจาะรีบถอยรีบหนีครับผม อือหือ นี่แค่ชักร่องนะครับผม หน้าหน้างานจริงอย่างนี้ไม่สามารถที่จะขุด ขึ้นดำได้นะครับดินกะทิอย่างนี้ครับเนาะดินสมองอย่างนี้ ไม่สามารถที่จะเอาขึ้นรถดำได้ครับ โอ้โหเนาะ ก็มี YouTube หลายๆท่านครับที่เข้ามาติดมาถ่ายทำ YouTube ตรงนี้ครับมาถ่ายทำ อ่าหน้างานของพวกเรา โอ้โหน้ำผุดครับดูเนี่ย อืมพี่น้องครับ กว้างอยู่กว้างอยู่ มาดูกว้างอยู่ ครับดินกะทิเลยพี่ แล้วแล้วน้ำมันออกด้วยไง ฮะ ทำสลบนะ ทำสลบนะ
เออวัววัววัวเราลบนี้แหละ ว่าเดี๋ยวไปแต่งทางแทงแล้ว
ไปบอกมันดิไปบอกมันดิไปบอกมัน มันพังกันนะ กว้างอยู่พี่กว้างอยู่ สามเมตรแล้ว กว้างแล้วนี่สามเมตรแล้วนี่ โอ้โหครับดินสมองดินกะทิครับ เนาะ สุดยอด
ปิดไปมุกนะ
ฮะ
ปิดไปมุก
ปิดไปโม
เออเป็นแล้วนะ
เออ นี่จะของเจกันนี่
ฮะ
เจกันนี่
ยัง
เมื่อกี้นะ
เออ อยู่
เจเคยได้วางเนี่ยจี แต่หวานพึ่ง วางพึ่งวาวโอ้โห อาจารย์แบงค์สายเปิดมีข้าวเหนียวข้าวอะไร ข้าวเหนียวไก่อะ พี่กินไหมพี่หิวข้าวแล้ว
ทำไมกูเลยครับ ไม่กินแล้ว
อ่ะ นี่ของใคร นี่ของใครเนี่ย โอ้โอ้ครับเปิดนะอ้าวดูดิ พังลงตามเรื่อยๆเลยครับนี่ฮะ ทำพังตามงี้ก็อันตรายครับผมเนาะ ทางด้านบนก็เป็นของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ ที่เปิดทางนู้นรอครับเปิดมันก็เปิด อ่า ช่วยกันเปิดให้จบกันนะให้เร็วที่สุดครับ ให้เร็วที่สุดให้ อ่าอ่าอ่า ให้น้ำออกเร็วที่สุดครับ เพราะว่าตอนนี้สูบซิ่งก็จอดไปก่อนแล้วครับสูบซิ่งก็ถือว่าต้องปิดก่อนเนาะ เพราะเราเราปิดทางน้ำเขาแล้วครับเราต้องจอดก่อนพอ อีกสักครู่ครับพอเราเปิดทางน้ำได้ก็สูบซิ่งก็น่าจะเปิดต่อครับช่วยกันครับจะได้เร็วที่สุดจะได้ออกงานเนื้องานจะได้ออกเร็วครับเนาะ อ่า โอ้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้อยู่กันหน้างานที่ สายโทหนึ่งครับผม เขื่อนโอบกครับผมเนาะ เป็นเขื่อนขนาดใหญ่โอ้ เนี่ยกลัวเรื่องนี้ฮะกลัวเรื่องของดินพังลงไปแล้วก็โอ้โหเนี่ยมันจะไม่ได้ผลในการทำงานของพวกเรา ไม่ได้ประโยชน์เพราะเราไม่สามารถที่จะเดินมาเปิดได้รอบแล้วครับผมเนาะได้แค่นี้นะถ้าเปิดได้แค่นี้ถ้ามันพังลงมาก็คือจบครับ นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับเนาะ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ